ผมไม่เคยรู้ว่าอาไก่เคยแต่งงาน
ไม่มีใครรู้เลย แล้วไปแต่งที่ญี่ปุ่นด้วย
ผมก็ถามทีมงานว่าแต่งกับผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ แต่งกับผู้ชาย แต่งกับคนดังด้วย
ในวันนั้นเขาดังมาก
ทุกคนก็จริงเหรอพี่ไก่เขายอมเหรอเขาเอาเหรอไม่รู้นะเขาเป็นคนบอกกูเองนะซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ได้แค่ตรงนี้ที่เขาจะทำให้รู้ว่าเขารักพี่เรารู้สึกว่าเป็นความภูมิใจของพี่ไก่คนหนึ่งอะที่มีผู้ชายแท้ๆคนหนึ่งอยากจะรู้สึกว่าลดน้ำกันเพื่อนทั้งหลายที่ไปก็ลดน้ำเอาน้ำในวัดนะเป็นคนลดนะ เออพูดแล้วอยากร้องไห้ <laughs> เออมีความสุขมาก
แล้วมีความสุขไหมครับ วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยได้มีโอกาสบอกเขาก่อน
บอกถ้าฉันคุยเรื่องเธอเนี่ยถ้าฉันไม่บอกเรื่องเธอเนี่ยเดี๋ยวเกิดขึ้นมาไม่ใช่ฉันต้องหน้าแตกต้องอายก็เลยโทรไปหาเขาแล้วเมื่อกี้ยังบอกเขาว่าไงแบบถ้าเผื่อพี่จะเข้ามาในรายการแล้วพี่จะโฟนอินหาคุณนะ
เออ
ถ้ามีเวลาก็โฟนมาสิครับ
อุ๊ย ผมก็อยากฟังเสียงเขานะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ
สวัสดีคุณ
สวัสดีครับไก่
ขอบคุณมากช่วยชีวิตหลาน <laughs> ช่วยชีวิตอา
โอ้ยเราคอยวันนี้ แล้ว ก็แบบว่าโอ้ดีใจมากเลยอะไก่
ไม่สิคุณ ต้องคุณแหละคุณจะได้ทำให้พี่มีชีวิตอีกยืนยาว
อย่าพูดอย่างนั้นส
จริงเพราะตอนนี้มันก็แย่ลงอะเนาะวงการทีวีคุณก็รู้อยู่
ิ อะไก่ คือโอ้มันทุกวงการเลย
ซึ่งตอนนั้นวู้ดดี้ที่แนะนำให้ไก่ทำนู่นทำเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงไง
อ๋อหมายถึงว่าออนลงออนไลน์หรือใช่ไหมเออ
เอ อนี่เพิ่งจะมาเริ่มเรียน
แล้วไก่ทำ TikTok ยัง
เริ่มแล้วกำลังจะเริ่มแล้วเนี่ยกำลังจะทำเอียงกันที่เขาทำกันเนี่ย
เอ อ ใช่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 สนุก เป็นยังไงบ้างตอนนี้การทำคอนเทนต์ใช่ไหมไก่
คอนเทนต์ตอนนี้มันมันเยอะนะเยอะไปหมดไม่รู้เราเราบางทีเราคิดไม่ออกว่าเราจะทำอะไรจะจะลงมาให้ให้เด็กรุ่นนี้ดูและผู้ใหญ่รุ่นเราดู
ในยุคนี้ อืม อืม
ซึ่งซึ่งเราเราต้องทำแต่เด็กไม่ได้
อืม
กับผู้ใหญ่อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะเราต้องทำอะไรให้ทั้งสามรุ่นดูเราได้ทั้งหมด
ครับ อืม
มันคือความยากสำหรับเรา
อืม
เพราะเราก็อายุเยอะ
ครับ
แล้วเราจะทำอะไรอย่างเดียวเนี่ยเราต้องเฮ้ยเด็กคนนั้นมาช่วยเราเด็กคนนี้มาช่วยเราดีกว่า
อืมอืม
เราต้องหาคนที่เก่งในด้านนู้นด้านนี้ด้านนั้น
อืม
เอามาบวกแล้วเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมา
ครับ
แล้วเอาไอเดียเด็กมาทำตรงนี้
อืมอืม
อาไก่ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่ามะในยุคนี้นะ
อืม
ต้องคิดอะไรให้มัน แตกจากที่เราเคยคิดมาแล้วหลายสิบปี
อืม
อันนี้มันยาก
เพราะว่าผมคิดว่าเราก็คงอาจจะอยู่ในกรอบของทีวีกันมา สามสิบสี่สิบ
ใช่
ปีเลยผมว่าที่มันอยู่ในช่วงที่มัน freeze ไว้อะ
อืม
ว่าไอ้นี่คือวิธีการในการเล่าเรื่องสมัยก่อนเรารู้ว่าเปิดมาตาตัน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 สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการทัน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 แล้วเราก็อยู่ในโหมดนั้นมาตลอด
ค่ะ ใช่
แล้วพอวันหนึ่งมันโซเชียลมีเดียมัน
ใช่
disrupt
แล้วเชื่อไหม อาไก่เป็นคนกลัวไมค์มากนะวู้ดดี้
เออ
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอาไก่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเราพูดเพราะ
เออ
ต้องครับ ต้องนู่น ต้องนี่ต้องนั่น
ครับ
ต้องอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา แต่ปัจจุบันเนี่ย
เออ เออ
มานั่งพูดแบบเนี้ยอีเด็กรุ่นน้อง พี่ไก่พูดอย่างนี้ไม่เอาแล้ว คนมันไม่ฟังมันไม่ดูแล้ว พี่ไก่เป็นตัวเองสิ
เออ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 
เป็นอะไรที่พี่ไก่เวลาอยู่นอกกรอบ เวลาอยู่นอกจอ
เออ
แล้วเอาสิ่งที่พี่ไก่อยู่ตรงนี้ใส่ไปในจอให้คนเห็น เพราะคนไม่เคยเห็นพี่ไก่อย่างนี้
เออ เออ
พอเวลากล้องมาทีไรดิฉันก็ เป็นสกกระเบือกลัวกล้องอ่ะ กลัวไมค์อ่ะคุณ
โอ้ทั้งทั้งที่ตัวตนเนื้อแท้ของพี่ไก่เนี่ยมันมีมานานมากแล้วในวงการคือคุณคือตัวจริงที่สุด
เออ ใช่
ใช่ไหมแล้วเราเป็นมาตั้งแต่แรกเลยอ่ะเออ
ตั้งแต่แรกอ่ะ
แต่อาจจะ
แล้ว แอล จี บี ที คนแรกของประเทศที่ที่ทุกคนยอมรับเราก็ว่าได้อ่ะคุณ
ใช่ ดังนั้นการที่เราได้อยู่มาหลายยุคอ่ะ ผมว่ามันได้เห็น เราโชคดีมากเราได้เห็นตั้งแต่ทีวียันโซเชียลมีเดีย
อืม
ยันทีวีที่มันรุ่งเรืองจนกระทั่งทีวีที่มัน
นะฮะ เริ่มซบเซา
เออ แล้วก็ลำบากมากขึ้นแล้ว วันที่คนที่ดูทีวีวันนี้ก็มามือถือแล้ว
อืม ใช่
แม้กระทั่งคนแปดสิบเก้าสิบ
ใช่
ก็ไถฟีดแล้ว
เออ
ใช่ไหมไก่
ใช่ขนาดตาก็ไม่เห็นแล้วก็ยังไถๆอยู่นั่นนะเออ
<laughs> ถูกผมก็เห็นตอนนี้คุณป้าคุณยายเขาก็ไม่ได้เปิดทีวีแล้วนะ
ไม่ได้เปิดน้อยคน
นี่นี่คือความน่ากลัวมากคือ
อืม
คนแก่ก็ไม่เปิดทีวี
คนแก่ก็ไม่เปิด เราจะทำยังไงล่ะให้ทีวีมันอยู่ได้คุณ
ผมว่าสุดท้ายคือ content is king ใช่ไหมล่ะไก่
ใช่ไหมครับ
คอนเทนต์ถ้าวันนี้คุณเก่งในเรื่องการทำคอนเทนต์สั้น
อืม
โซเชียลมีเดียก็เหมาะมากสำหรับคุณเพราะว่ามันก็สั้นลงสั้นลงแล้วสิ่งที่ผมเห็นนะ ข่าวละครรายการ
ค่ะ
มันจะสั้น
เออ มันสั้นลงนะคะ
เนาะ มันจะสั้นเหมือนไอ้พวกรายการสามนาทีที่เราเคยเห็นในทีวีอ่ะมันก็จะประมาณนั้นแต่อาจจะสามสิบวิ
เออ ใช่เนาะแต่บางทีแบบเคยทำ
ใช่ไหม
เคยคิดนะ เอ่อ พี่ไก่ทำไมไม่ทำละครแนวตั้งแนวนอน
อืม
สามนาที ห้านาที บอกกูทำไม่เป็นว่ะ
เออ
กูยังคิดไม่ได้แบบเขา ซึ่งเราก็ดูของเขานะ
เออ
ว่าทำยังไงเราลอง อ่ะ ลูกน้องไม่ทำสิ หนูก็ทำไม่ได้พี่ไก่
อืม
ซึ่งเราเคย เคยคุยกันที่ออฟฟิศแล้วใครจะเป็นคนทำก่อนใน
อืม
สามสี่บริษัทที่อยู่ด้วยกัน
เออ เออ
สรุปก็ไม่มีใครทำให้เราเห็นได้ เรายังทำไม่ได้เลย
เออ เออ
นี่มันจะทำยังไงถึงให้เราทำได้ เราต้องกล้ากว่านี้มั้ย
นี่ ใช่เราต้องกล้ากว่านี้ผมว่าเราอยู่ในยุคที่เราต้องกล้ามากแต่ไก่ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าวันนี้คนแบบว่าไม่เพราะไก่ก็ไม่ได้แก่ไม่จริง
เนาะ เออ อืม
อายุมากไม่มีจริงเจ็ดสิบแล้วไงเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
same thing ผมแล้วผมเห็นล่าสุดในโพสต์อินสตาแกรมที่สวยมากวันนี้เมื่อเช้าเมื่อเช้ามะ
เออ เมื่อเช้าเพิ่งลง
ที่ลง
เพิ่งลง
อ่ะและและสวยมากหน้าหน้าผิวดีมากหน้าสวยมากจะถามอยู่เลยว่าไปทำอะไรมากับหน้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเคล็ดลับในการดูแลตัวเองเนาะที่จะประคองมาได้ถึงวันนี้เนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญมาก
ใช้ได้ไหม เราได้ เหรอ? อา อา อือฮึ
แต่เรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยจะบอกว่าอากับหลานเนี่ยไม่เคย คือคุยกันทุกเรื่องนะแต่เรื่องนี้ทีมงานบอกผมว่าพี่วู้ดดี้รู้ไหมว่าอาไก่เคยแต่งงานแต่ผมไม่เคยรู้ว่าอาไก่เคยแต่งงาน
อ่าฮะ ไม่มีใครรู้เลยรู้ป่ะวู้ดดี้ไม่มีใครรู้เลย จริงแล้วไปแต่งที่ญี่ปุ่นด้วย
แล้วผมก็ถามทีมงานว่าแต่งกับผู้หญิงเหรอ
เออ ไม่ใช่ แต่งกับผู้ชาย แต่งกับคนดังด้วย
ในวันนั้น
เออฮะ
เขาดังมาก
เขาดังมาก เขาดัง
พอๆกับพี่น้องเขาเลย
พอกันเลยค่ะดังระดับเท่ากันเลย แล้วก็ไปด้วย ด้วยความรักกันคือเราคบกันมานานแล้วนะคบกันมาหลายปีแล้วจนถึงวันตรงนั้นซึ่งเราจะมาบอกใครก็ไม่ได้นอกจากในกลุ่มเพื่อนเราสิบกว่าคนที่ไปด้วยกัน แล้วทุกคนก็ จริงเหรอพี่ไก่เขายอมเหรอเขาเอาเหรอเขานี่เหรอบอกไม่รู้นะเขาเป็นคนบอกกูเองนะ ว่าเขาอยากเป็นแบบนี้ซึ่งซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ได้แค่ตรงนี้ที่เขาจะทำให้รู้ว่าเขารักพี่
ว้าว คบกันกี่ปีก่อนจะแต่งครับ
อืม ประมาณสี่ห้าปีห้าปีได้คุณ
แล้วคบกันแบบ คบคนเดียวเลย
ตอนนั้นใช่หลังจากคนโตไปแล้วเนาะ
เออ
แล้วก็มามาคนนี้ซึ่งซึ่งเราก็ไม่มีใครแล้วเราก็คบเขาไปดูบอลโลกด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกันต่างๆนานาจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราสามารถอยู่ด้วยกันได้
อืม
ไปเมืองนอกด้วยกันได้อยู่ด้วยกันสองคนได้ไม่เบื่อกันไม่ทะเลาะกันไม่งอนไม่อะไรกัน อันเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันความรักหรือเปล่าวะ
อืม
หรือเป็นสิ่งที่เรา โหยหาไหมแต่ในยุคนั้นเราก็โหยหานะ แล้วเราก็ได้ในสิ่งนี้มาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นความภูมิใจของ ไอ้ไก่คนหนึ่งอะ
อืม
ที่ที่มีผู้ชายแท้ๆคนหนึ่ง อยากจะรู้สึกว่าลดน้ำกัน
เออ
เออแล้วอีเพื่อนทั้งหลายที่ไปก็ลดน้ำเอาน้ำในวัดนะเป็นคนลดนะ เราพูดแล้วอยากร้องไห้ <laughs> เออมีความสุขมาก
แล้วมีความสุขไหมครับ
แล้วเขาก็น่ารักกับเราจนถึงทุกวันนี้นะ
เขาเป็นคนน่ารักมาก
น่ารักมากค่ะ
เขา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 เป็นคน innocent sensitive น่ารักมากแล้วผม่สัมผัสพอผมว่าแล้วผมก็งงว่าเออหลังจากช่วงหนึ่งเหมือนเขาหายไปเลยไก่แล้วผมก็
ใช
นี่ผมลืมไปเลยนะว่าเขาเคยอยู่ในวงการประมาณหนึ่งแต่ว่าวันนั้นผมไม่ทราบว่าอาไก่คบกันแล้วก็มีใจให้กันคือเขาเป็นผู้ชายแหละแล้วก็คบกับอาไก่แล้วมันก็คงรักกันมากดังนั้นมันไม่ใช่ว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่ามันคือเหมือนสองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วพอแต่งงานกันแล้วแล้วยังไงต่อ
ลืมได้เลย อืม ใช่ พอแต่งงานกันก็ก็ยังคบกันเหมือนเดิมก็ไปมาหาสู่กันไปเราไปบ้านเขาแม่เขาก็รู้นะ
อืม อืม อืม
แม่เขาเอารูปคู่อะตั้งไว้บนที่อ่าเขาเรียกอะไรอะไซด์บอร์ดที่บ้านเลย
อ๋อ
เออแล้วเราก็เฮ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่ ก็แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
เออแล้วก่อนที่ที่ผมจะทำไปแต่งงานกับพี่ไก่เนี่ยผมก็บอกอ่าแม่ก็บอกผมแล้วบอกว่าพี่ไม่ต้องแต่งงานนะลูกไม่ต้องแต่งงานลูกอยู่อย่างนี้แล้วกันอยู่เป็นเพื่อนแม่ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าผมจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่เป็นเพื่อนแม่ได้โดยที่แม่รักคนคนนั้นด้วย ก็มีพี่ไก่นี่แหละ
อืม
ซึ่งเรากับแม่เขาก็สนิทกัน
อืม
เขาก็ยอมรับได้
ครับ วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยได้มีโอกาสบอกเขาก่อนไหม
บอก
อ่า อ่า โอเค
เคยบอกเขาว่า ก่อนเข้าเมื่อกี้เราเฮ้ยถ้าฉันคุยเรื่องเธอเนี่ยถ้าฉันไม่บอกเรื่องเธอเนี่ย แล้วเกิดขึ้นมาไม่ใช่ฉันต้องหน้าแตกต้องอายก็เลยโทรไปหาเขา
เออ ครับ
แล้วก็บอกเขาบอกว่าจะขอรูปเอารูปลงได้ไหมรูปที่เราแต่งงานกัน <laughs> นึกออกปะ
<laughs>
คืออาจจะบังหน้านิดนึงอาจจะให้คน เห็นว่าเป็นใคร
อ๋อ
บางๆไอ้เนี่ยเขาบอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
สิครับไม่เป็นไร
อ๋อ โอ้โห
คุณคิดดู
น่ารักมาก เขาน่าแบบ
แล้วเมื่อกี้ยังบอกเขาว่าไงป่ะบอกนี่ถ้าเผื่อพี่จะเข้ามาในรายการแล้วพี่จะโฟนอินหาคุณนะ
ยี่
แล้วคุณจะว่ายังไงไหมบอกถ้ามีเวลาก็โฟนมาสิครับ
อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยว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 เราคุยกันไปเรื่อยๆแล้วผมมีโอกาส
เออ
ผมก็อยากฟังเสียงเขานะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมผมไม่ได้เจอเขานานมาก
เออเออ
ผมคิดถึงเขามาก
ใช่ไหม
แล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ ผมคิดว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันเนอะ แต่ผมเอ้ยเขาเก่งนะ เขาก็ตั้งใจทำเบื้องหลังแบบดีอ่ะ
ใช่
เขาเป็นคนจิตใจดี นั่นคือสิ่งที่คุณอาไก่หลงรักในตัวเขา
ใช่คือความซื่อความบริสุทธิ์ของเขาเนี่ย
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอีน้องคนนี้มันน่ารัก
เออ
มันไม่มีอะไรที่เสแสร้งเลยในตัวมันเองอ่ะ
เออ ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระดับหนึ่ง และแน่นอนก็ต้องมีการแยกทางกันไปนะครับ
ฮะ แยกกัน
ก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของทุกคน
ฮะ
แต่หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้มีใครในใจอย่างจริงจัง
ไม่ได้มีเลย
อืม
จนสุดท้ายก็มาเจออีเด็กที่เป็นข่าวเนี่ย
อืม
มันก็น่าเอ็นดูนะ
ก็อยากจะรู้ว่าคนเกาหลี <laughs> นี่คือยังไง
เขาเป็นคนที่ไว้ตัวมาก
อืม
ไว้ตัวถ้าเผื่อคุยกันแบบเพื่อนแบบฝูงเนี่ย ก็ไม่มีอะไร
อืม
แต่ถ้าเผื่อมีความรู้สึกว่าเราคิดอะไรกับเขาแบบนั้นน่ะเขาจะถือตัว
อืม
จะถูกตัวเขาจะกอด ตัวเขาใจในตัวเขาเนี่ย เขาไม่เขาไม่ยอมนะ
อืม
เอออยู่ๆจะไปบุ่มบามเลยเนี่ยไม่ได้เขาเป็นคนถือตัวแล้วก็มองแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ
โอ้ก็ต้อง
เพราะเคยเจอ
ก็ต้องมีพิธีการนิดนึง
มีใช่มีระยะมีให้ให้ทำอะไรก็ได้ให้เขายอมรับเราก่อน
แล้วเจอกันได้ยังไงครับ
เจอกันที่ฮงแดที่ร้านกาแฟข้างบน แล้วเราก็เห็นเขานั่งอยู่คนเดียวแล้วเราก็ไปกับเพื่อนอีที่เป็นไกด์รุ่นน้องที่เป็นไกด์ เราก็นั่งเฮ้ย ป้าลัน อีเด็กคนนั้นมันน่ารักดีว่ะมามาคนเดียวด้วย ฉันชอบเห็นปุ๊บอุ๊ยน่ารักเลยอ่ะ เหรอ แล้วทำไงล่ะก็เธอก็ไปจีบให้ฉันหน่อยดิอีป้าลันก็เลยพุ่งเลยบอกนี่เพื่อนฉันคนนั้นน่ะมาจากเมืองไทยแต่เขาไม่บอกว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะ
อืม
มาจากเมืองไทย เขาอยากจะคุยกับเธอเขารู้สึกว่าถูกชะตากับเธอ
อืม
เราก็แลกไลน์กันปกติ
ครับ
เสร็จกลับมากรุงเทพเดี๋ยวฉันต้องไปหาแล้วฉันมีรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยถ้ามีแฟนเป็นคนต่างชาติสักคนเนี่ยมันก็ให้อะไรกับเรามากขึ้นแล้วก็มันจะสร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับชีวิตเราก็เลยอ่ะอีกสองเดือนกลับไปซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งที่มันแปลภาษาเกาหลีได้
อืม อืม
ก็คุยกันด้วยโทรศัพท์
อืม
แล้วก็จีบกันด้วยโทรศัพท์จนสุดท้ายก็ตกลงกันว่าจะคบกันจะคุยกันเพราะว่ามันเชื่อว่าเออชอบมันจริงเพราะกลับมาหาภายในสองเดือนซึ่งตามคำบอกเล่าที่บอกจะจะไป
<chuckles> นี่รู้จักกันมานานหรือยังครับ
รู้จักถ้าเทียบกันตรงนี้ก็ประมาณปีกว่า
แล้วแล้วแล้วความสัมพันธ์เป็นยังไง
ความสัมพันธ์ก็คือคติของอาไก่เนี่ยนะอยู่กับเราก็เป็นของเรา
อืม อืม
ไม่ได้อยู่กับเราก็ไม่ใช่ของเรา
อุ๊ย ดีจังเลยอันเนี้ยคติเนี้ย
เนี่ยคิดอันเนี้ยถ้าอยู่กับเราก็ของเราสิกูกอบกูก็ของเราแต่พอหลุดไปแล้วก็ไม่ใช่ของเราละคือเขาจะไปอะไรยังไงเขาเป็นผู้ชาย
ครับ
เขาจะไปยังไงนู่นนี่นั่นนะเราก็ไม่รู้มันเราอย่าไปคิดหึงหวงโดยที่เราไม่เห็นดีกว่าก็ปล่อยเขาไป
อืม
เพราะว่านี่เดี๋ยวกลางเดือนนี้ก็จะไปหาเขาละไลน์ไปบอกละแล้วเขาบอกว่าฉันจะรอเธออยู่ที่นี่อ้ายคุณคิดดูสิ
ก็ยังคุยกันผ่านมือถือเปล่าครับ หรือว่า
ผ่านมือถือ
ยังไงอาไก่
แชทกันทุกวัน
อาไก่ส่งเป็นภาษาเกาหลีไปหรือเงี้ยเหรอ
ส่งเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
แล้วไปแปลเป็นภาษาเกาหลีให้เขา
ออโต้เลย
อ่าแล้วบางทีเราก็ส่งเป็นภาษาไทยไปแปลเป็นภาษาเกาหลีให้เขา
แล้วเวลาหยอดนี่หยอดกันยังไงเช่น
หยอดก็ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ก็แบบมีจริตเล็กน้อยอ่ะ <laughs> อยู่กับเราเราก็พอเริ่มเขาเริ่มให้จับมือได้อะไรได้เราก็มีอีบออีแบะของเราไปเถือกไถไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
ความสุขที่ได้จากการมีใจกับคนคนนี้คืออะไร
ความชุ่มฉ่ำความสดชื่น
อืม อืม
เราก็กลัวว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขากลับไปที่นั่น
อืม
แล้วพ่อแม่เขาสังคมจะว่ายังไงเพราะเกาหลีมันปิดอยู่
ใช่เพราะเกย์ที่นั่นก็เปิดตัวไม่ได้
เปิดไม่ได้
ก็เลยก็เลยก็มาถามว่าแล้วยังแล้วเราเขาเขาเขาเป็นห่วงตัวเองไหมหรือยังไง
เขาไม่เป็นห่วงเลยแต่เราเป็นห่วงแทนเขาเขาบอกยูไม่ต้องกลัว
อืม เออ
เดี๋ยวเราจัดการเองตรงนี้
เออ
อืมเขาไปจะจัดการกับทางนู้นกับพ่อแม่เขายังไงเราก็ไม่รู้นะ
เออเออ
แต่บอกเดี๋ยวเราจัดการเองคุณไม่ต้องห่วง
เออ เออ
เรามีความสุขเวลาอยู่กับคุณ
เออ
แค่นี้ก็จบ
สุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่เด็กมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ผมว่ามันก็ต้อง connect กันเหมือนกันนะ เพราะว่าแค่เป็นเด็กหรือว่าอ่อนๆก็อยู่ได้
เออ
สักพักหนึ่งอะแต่การจะอยู่ได้ยาวเนี่ยมันต้อง
ใช่
connect กันพอสมควรนะ
มันมันก็ก็ต้องมีใจให้เราบ้างอะ
เออ
ถ้าไม่มีใจมันก็คงไม่ไม่ติดต่อเราจนถึงวันนี้มันมันมาเที่ยวแล้วมันได้มาอยากมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
อยากมากินผัดไทยอยากอะไรเมืองไทยอยากไปไหนไปไหนเราพาไปหมดที่เขาอยากไปแล้ว
ครับชอบอาหารไทย
ชอบอาหารไทยมากที่เขาคุยกับเราตอนนั้นเขาบอกเขาชอบเมืองไทยแต่เขาไม่เคยมาเมืองไทย
อืม
ก็เลยมา
ครับ
มาก็ตรงกับจังหวะแล้วก็พาเขาออกงาน
เออ
ต่างๆนานาแล้วเขาก็กลับไปแล้วเราก็นึกว่าเฮ้ย เขากลับไปเขาคงจะกลับนะ
อืม
คงจะไม่ติดต่ออะไรกันแล้วเพราะเขาได้ในสิ่งที่เขาอยากมาแล้ว
ครับ
ก็ยังติดต่อกันอยู่
อืม
แล้วเราก็ให้ไอ้เซรั่มของเราไปเนี่ยเขาไปถ่ายรูปที่นู่นส่งมาให้เราเพื่อคุณสามารถเอาไปลงโฆษณาได้
โอ้โห
อืมเพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นนักแสดงแบบ ไม่ได้แสดงอ่าตัวเมนนะตัวตัวเก้าตัวสิบตัวประกอบอะ
อ๋อเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดงเป็นนายแบบที่นั่น
ชีวิตทำไมมันดีอย่างนี้
ไม่ใช่ดีคนแบบบางจังหวะชีวิตไงแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่อยู่กับเราจนถึงเดี๋ยวนี้ไง
แล้วเมื่อกี้ไก่พูดถึงเซรั่มที่ส่งไปให้เขาก็เลยอยากจะถามเพราะว่าเห็นเห็นบ้างในสื่อบางทีแต่ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวนี้ตกลงมันคือเซรั่ม
ใช่ ฮะ ฮะ เซรั่มฮะมันเป็นเซรั่มมันเป็นคืออาไก่ไปญี่ปุ่นบ่อยไปเกาหลีบ่อยแล้วก็มีเพื่อนมีน้องอยู่เกาหลีเราก็ได้ใช้ของเขาเราก็มีความว่าเฮ้ยทำไมมันมันเป็นแค่อย่างหนึ่งอย่างใดทำไมมันไม่เอาสองอย่างครีมกับเซไอไอตัวเซรั่มมาบวกกันอาไก่ก็เลยมาลองดูให้ให้รุ่นน้องที่มีโรงงานที่เมืองไทยโดยเอาตัวอย่างของเกาหลีเกาหลีของญี่ปุ่นมาดูแล้วเธอลอง
ครับ อืม
ผลิตให้ฉันหน่อย เขาก็ลองเอาทุกอย่างมา mix แล้วมาผลิตให้เรามีตัวยงตัวอย่างพัฒนาขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาประมาณปีกว่านะ
ครับ
กว่าจะได้ไอ้ตัวนี้ออกมา
ทำไมก่อนหน้านี้มันผสมด้วยกันไม่ได้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เขาว่ายังไม่มีคนเคยทำ
อ๋อ
ยังไม่มีคนเคยทำว่าเอาครีมกับไก่ตัวเซรั่มเนี่ยมาบวกกันเพราะฉะนั้นของไก่นี่คือครีมเซรั่ม
มันประหยัดเวลาได้อีกเป็นนาทีเลยนะ
มันสามารถมาใช้ทีเดียวแล้วจบเลย
ใช้ตอนเช้าและตอนเย็น
เช้าและตอนเย็น
อันนี้ชื่อชื่อแบรนด์ว่า
ใช่ ชื่อไก่วราเซรั่ม
ไก่วราเซรั่มแล้ววราเซรั่มเนี่ยครั้งแรกเลยที่เราตั้งโจทย์ไว้เนี่ย
ฮะ ฮะ
มันจะต้องช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ช่วยผิวพรรณ
ครับ
ช่วยรอยย่นช่วยจุดด่างดำเวลาคนมีเพราะว่าทำให้ตัวเอง คนมีอายุคนที่เจอแดดเจออะไรเงี้ยพอใช้ไปเนี่ยมันจะเพิ่มความกระจ่างใสให้หน้าตัวเองอย่างเนี้ย
อืม ครับ
ใช้ไปของอาไก่ใช้มาลองมาปีครึ่งนะ
อืม
ถึงออกเซรั่มตัวนี้มา
ครับ
แล้วก็แจกใน ในกองถ่ายก่อนให้ช่างแต่งหน้าช่างอะไรลองแต่งลองอะไรดีเทสดู
อืม เทสก่อน เออ
อ่ะมึงลองใช้มึงอย่าบอกนะว่าใครอย่าห้ามพูดอย่าไม่ดีกูซวยนึกออกมาเดี๋ยวเกิดทาก็ไปสิวขึ้นอะไรขึ้นมึงลองใช้ลองพื้นให้เขาแล้วก็ใช้นี่ใช้นี่ อีช่างแต่งหน้าบอกพี่ไก่ ลองพื้นติด
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครว่าแพ้เลย
อืม
หนูก็ลองใช้ดูบ้างเพราะหนูก็ไม่กล้านะของพี่ไก่อยู่ๆจะมาทำนู่นทำนี่หนูก็ไม่กล้าใช้
อืม
จนสุดท้ายอีช่างแต่งหน้าลองใช้เอง แล้วมันก็บอกหน้าของมันเนี่ยกระจ่างแล้วใส
อืม
แล้วเราก็ให้แม่บ้านที่บ้านใช้
ครับ
ไอ้อ่อนใช้ออกมาก็หน้ากระจ่างใสจนนักแสดงเวลาเราถ่ายละครที่บ้านมันก็ไปบอกพี่ออนทำไมหน้าดีขึ้นก็ใช้ของพี่ไก่เอ้าทำไมฉันไม่เห็นรู้ว่าพี่ไก่มีอะไร
เออ
พอเริ่มตอนนั้นเราก็เริ่มแจกนักแสดง
อ่า
ให้ลองใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นักแสดงบางคนเนี่ยเขาก็มีไม่สามารถจะออกมาพูดได้เขาก็ใช้ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นอยู่
ครับ เออ
ไม่สามารถบอกของพี่ไก่ดีแต่บอกกันแล้วว่าพี่ไก่ดีนะแต่ออกสื่อไม่ได้
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ไปจนจนรู้บทมาแล้วว่าอ่ะฉันต้องออกละ
อืม
อย่างน้อยได้ก็ได้ทำมาหากิน
อืม
กับสิ่งที่ตัวเองอยากทำในสิ่งว่าเอ้ยฉันใช้แล้วฉันสวย
เออ
ฉันใช้แล้วฉันดูดีฉันก็อยากให้ทุกคนดูดีเหมือนฉันบ้าง
แล้วส่วนผสมที่ใส่อะอะไรมันถึงทำให้หน้ามันมีออร่าหรือว่ามันกระจ่างใส
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยมันมีไอ้ไอ้ตัวเมลาซีโร่ค่ะ
เมลาซีโร่ที่รางวัลโนเบล
ในวันโนเบล มาอยู่ในสะในในเซรั่มตัวนี้
มันช่วยเรื่องอะไรครับอาไก่
มันช่วยความกระจ่างใสแล้วก็จุดด่างดำมันจะหายไป
โอ้
แล้ว
นะต้องใช้นานไหมครับกว่าจะเห็น
บอกตรงๆเลยนะคะ อาทิตย์ครึ่งสองอาทิตย์ให้สองอาทิตย์คุณเห็นผลเลย
เออ
เห็นผลเลยว่าหน้าที่เคยจุดด่างดำหรือริ้วรอยต่างๆเพราะเรามีสารสกัดจากชาเขียวด้วย
ครับ
มันจะช่วยให้หน้าเรารู้สึกตึง
อืม
แล้วก็ยดอันนี้ไม่เคยศัลยกรรมเลยนะคะไม่เคยไม่มีนะคะคุณ
ฮะ ไม่จริงอ่ะอาไก่
คุณวูดดี้ค่ะไม่มีรอยเย็บตะเข็บที่ไหนเลยบนใบหน้า ไม่มีค่ะ
เจ็ดสิบแล้วนะ
ใช่
ไม่มีศัลยกรรมเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ดึงด้วย
ไม่ได้ดึงค่ะ
เข้าใจว่าดึงมาตลอดแล้วไม่ได้แล้วไม่
ไม่ดึงไม่เคยไม่เคย
ไม่ไม่กล้าถามเพราะรู้สึกว่ามันมันไม่สุภาพที่จะทักอาว่าดึงมาหรือเปล่า
ไม่ดึงเลยค่ะไม่มีตะเข็บหลังหูข้างหูไม่มีไม่มี คุณเราใช้แล้วเราดันขึ้นไป เนี่ยดันขึ้นไปดันขึ้นไปมันก็ลิฟต์หน้าเราขึ้นไปด้วย
อันนี้คือวิธีทาอาไก่รู้ไหมว่าเวลาคนเข้ามาขายของในรายการเนี่ย
ค่ะ เออ
เขาต้องมีโปรโมชั่นมาฝากคนดูไม่งั้นคนดูจะแบบว่าเธอพูดมาเนี่ยฉันไม่ซื้อนะเพราะไม่มีโปรโมชั่นอาไก่ต้องให้โปรโมชั่นแบบที่สุด
มี ได้เลยคุณพิธีค่ะ
เพราะปกติแล้วเท่าไหร่ครับ
ขวดละพันกว่าบาทนะคะแต่อันนี้ลดพิเศษเลยนะ
อ่า อืม
แล้วก็มีของโปรโมชั่นแถมด้วย คุณอย่าตกใจนะกับโปรโมชั่นนะไก่อะ มีคาถามูเตลูด้วย
อุ้ย คาละคาถาคาถาล้านนา
คาถา ใช่
มันมาจากอะไรครับเนี่ยเล่าสิ
มันมาจากลิฟต์อันนี้ค่ะ
ครับ
ลิฟต์อันนี้มันจะเป็นลิฟต์กอดลิฟต์มันมันจะเวลาทาแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีปากเราด้วยอุณหภูมิของร่างกายตัวเอง
ครับ ครับ
เนี่ย มันจะสีออกละเลื่อ
เออ
เห็นไหม
คือตามร่างกายเราเลย
ตามร่างกายเราแล้วผสมไม้กฤษณาซึ่งไปมูเตลูมาเพราะไม้
จากไหนยังไงฮะ
น่ะทาไปแล้วอ่ะ
มูเตลูจากไหนกัน
มูเตลูจากอ่าทางเชียงใหม่ค่ะ
อืม แล้วมันมูเตลูว่าช่วยว่า
เพราะว่าได้คาถามา ช่วยให้เวลาทาปากแล้วไปพูดอะไรกับใครไปจีบใครไปขายของไปหาเจ้านงเจ้านายก็ให้ประสบความสำเร็จมีคาถาท่องไปด้วยตรงนี้เพราะว่าใช้ไม้กฤษณาแล้วก็เข้าพิธีแล้วคุณ
ว้าว อืม ทุกคนได้ทุกคนจะได้
ทุกคนได้อันนี้และ
ดังนั้นโปรโมชั่นวันนี้คือ
ดังนั้นยังไม่พออันนี้อีกอันหนึ่ง
อ่ะ
คือเป็นเจลล้างหน้านะฮะอันนี้อันนี้เดี๋ยวคุณจะมือเลอะเป็นเจลล้างหน้า
ครับ อ๋อเจลล้างหน้าใช่ไหม
เป็นเจลล้างหน้าค่ะแต่มันก็
แต่ขอดูกลิ่นขอขอขอดมกลิ่นเนี่ย
อ่า เป็นเจลล้างหน้าค่ะอ่าผสมกับเปลือกมังคุดซึ่งทำให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็สดใสแล้วก็สามารถทำให้มีความชุ่มฉ่ำของหน้า
อืม ครับ อืม
ค่ะอันนี้แถมด้วยค่ะ
wash cleanser แปลว่าซื้อนี่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับซื้อเซรั่มแถม
ค่ะ
cleanser
แถม cleanser และ
แล้วก็แถม
แถมลิปสติกหนึ่งอันนะคะราคาเต็มๆเนี่ย
เออ เท่าไหร่ครับ
ถ้าคิดแล้วประมาณ สองพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันเนี่ย
ก็เกือบ สองพัน หรือว่าเกินสองพันฮะ
ใช่เกือบสองพัน ค่ะ
ครับ
แต่เราขายในให้ตรงนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาท
ฟังไม่พัน
แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
พันแปดร้อย
เหลือ แปดร้อยเก้าสิบ ลดลงไปเลย มาทั้งทีต้องให้ได้ผล
จริงๆมีกำไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่า
ไม่ไม่ต้องเอากำไรเอาขายให้ ขายให้ได้ก่อน ให้เขาซื้อไปก่อนเอาสังคมก่อน
เอาสังคมก่อนนะเอาสังคมก่อน
พอสังคมรับเราเมื่อไหร่แล้ว แปดร้อยเก้าสิบ
เออ
อาจจะขึ้นเป็นพันกว่าก็ได้ เพราะฉะนั้นขายไปก่อน
เออจากเกือบ สองพัน เนี่ยนะครับ
ฮะ
เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท
ฮะ
นะครับช่องทางในการติดต่อคือ
ติดต่อได้เลยคือทาง อ่า จะมีแอดเลยแอดไก่เซรั่มค่ะ
ครับไลน์ แอด ครับ
แล้วก็จะมีแบบเข้าไปในนั้นได้
ครับ
โทรไปหรือแอดเข้าไปแล้วก็ซื้อตรงนั้นได้เลย จัดส่งฟรีนะคะสำหรับรายการนี้
จัดส่งฟรี
ฟรีด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่ผู้ที่ติดตาม
<laughs>
Woody รายการ Woody FM ในคอนเทนต์เนี่ยนะครับนานๆที่เราจะได้มาคุยกันแล้วจะบอกว่าทุกๆห้าปีเราจะได้มีโอกาสคุยกันแล้วครั้งนี้พิเศษมากเพราะเราได้คุยหลายๆเรื่องแต่ที่สำคัญก็คือว่าอาไก่นำพาลูกสาวนะครับซึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เค วี Serum แล้วก็ผลิตภัณฑ์ เค วี เนี่ยมาร่วมรายการเรานะครับก็อยากให้ทุกคนที่รักวู้ดดี้รักอาไก่และครอบครัวเราได้มีโอกาสอุดหนุนนะครับเพราะว่าบ้านเราทำแต่ของดีดังนั้นอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองอันนี้คือเป็นการซื้อแบบเปิดใจลองได้เลยนะครับจาก สองพัน เหลือแค่ แปดร้อยเก้าสิบ นะครับที่ ไลน์ แอดไก่เซรั่มซึ่งเราจะขึ้นให้ในขณะนี้แล้วมีทั้ง คิว อาร์ Code สามารถสแกนได้ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือในคลิปเนี่ยไม่มีค่าส่ง
ไม่มีค่าส่ง
ว่าคนถามบอกว่ามีค่าส่งไหมว่าอะไร
ไม่มีค่ะส่งให้ฟรี
เออ
คือภาษาเราอะนะ
เออ
ชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ใช่ไหม ถ้าขายไม่ดีเสียหน้าอายเขานะคุณ
เออ นี่มาจากคนที่แบบว่าละครเจ๊งบงมาแล้วนะฮะเพราะว่าเอาหน้าเอาหน้าไว้ก่อนนะครับ
เอาหน้าไว้ก่อนนะ ไม่ได้จะทำอะไรต้องเอาหน้าไว้
โอ้ละ ละครต้องลงทุนต้องเต็มที่ใช่ไหมฮะ
มหาศาลเต็มที่ค่ะ ทำอะไรก็ต้องเต็มที่เหมือนกันนะอาหลานนะที่
มีคน มีคนถามไง
ว่า
อยู่ไปเอายีนนี้มาจากไหนเพราะผมเป็นคนซึ่งถ้าไม่มี ซี เอฟ โอ เนี่ยผมเจ๊งแล้วนะ
เออ
ถ้าไม่มีบัญชีที่ดีผมตายเลยนะ
อ่ะ ต้นตระกูลเราดีไงคุณ <laughs> ต้นตระกูลเราดี คุณรู้ไหมมิลินทจินดาเนี่ย
ครับ
ได้เป็นพระราชทานจากรัชกาลที่หกนะคะ
ฮะ
คุณไม่เคยรู้ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้
เออ เดี๋ยวจะส่งให้มันมีใบเขียนมาด้วย
จริงเหรอ
จริงลายเซ็นราม วชิราวุธเลยค่ะ
ตกใจ
ปู่เปี่ยม
ตกใจ
ปู่เปี่ยมเป็นคนได้มาแล้วก็มาให้ได้กับคุณ อ่า ปู่วุฒิ แล้วก็ในตรงนั้นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่ได้มาชื่อปู่เปี่ยม
ฮะ
ซึ่งพ่อก็ชื่อเปี่ยมนี่ไม่รู้อีก
อ่ะ อันนั้น <laughs> อันนี้นะ
พ่อผมก็ชื่อเปี่ยมอีก
อันนั้นพ่อใช่ใช่
ชื่อเหมือนกันอีก อ้าววันนี้ได้รู้ประวัติศาสตร์บ้านตัวเองแล้ว
อันนี้เป็นปู่ใช่อันนั้นเป็นปู่ก่อน ปู่เปี่ยม แล้วมีปู่วุฒิ
เออ เออ
แล้วถึงจะมีเป็น เป็นคุณ เป็นชื่อ อ่ะ พ่อปู่เปี่ยมอีกคนหนึ่ง
แล้วปู่เกษมปู่เกษม
อันนี้ปู่เล็ก อ่ะปู่เกษม
และแล้วพ่อของของอาไก่คือ
วิวัฒน์มิลินทจินดา ก็เป็นลูกของปู่วุฒิ
อ่า
อ่า เนี่ยมันตระกูลเราใหญ่นะคุณ
พูดถึง
เราเป็นตำรวจนายใหญ่นู่นนี่นั่น เราไม่เคยเจอเขาเลยอ่ะ
ไม่เคย
คุณจัดสิ คุณ
มี
นี่ใครถือ อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ บัตรประชาชนมิลินทจินดาเข้ามาแล้วเสียบเข้างานได้เลยอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เนาะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
เออ
เราจะประกาศในคอนเทนต์นี้นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมีในใต้คอมเมนต์นะครับช่องทางในการติดต่อใครก็ตามที่นามสกุลมิลินทจินดา
เออ
รู้จักผมหรือไม่รู้จักอาไก่ไม่สำคัญ
เออ
เราจะจัดงานรวมตัวกัน
เออ
เพราะว่าในยุคนี้มันแตกกระจายกันหมดแล้วอาไก่
เอ้ย ใช
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเหลืออยู่บ้าง
่ อย่างน้อยนะครอบครัวเนาะมิลิน
ดู ดูในเฟซบุ๊ก มิลินทจินดาใครอะ
ถูกต้อง
ดังนั้นผมไม่สนว่าจะมาจากไหน หรือว่าไก่ก็ไม่สนว่าคุณมาจากใครขอให้คุณนามสกุลมิลินทจินดา
อืม
เรามาเจอกัน
เออดีมาก
แล้วเรามาจัด meeting กัน ก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้นะครับ
เออ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในวันนั้น ซึ่งในวันนั้นอาไก่อาจจะมีของไปฝาก
ไปไปฝากบรรดาญาติพี่น้องนะ
นะครับ
ให้เขาไปบอกเลย
มีอะไรอยากจะฝากบอกทุกคนที่ที่กำลังจะเปิดใจลอง เค วี เซรั่ม
บอกเลยนะคะว่าใช้แล้วเห็นผลแน่นอน แล้วอยากให้ทุกคนใช้ ทุกคนจะได้มีความสุขกับการใช้สิ่งที่เราให้ความสุขกับคุณ คุณสวยด้วยตัวเอง คุณจะต้องดูแลด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า ห้าหกสิบ จะต้องใช้ ใช้ได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าเป็นต้นไป จนถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ใช้เข้าไปเพื่อความสวยและความสุขค่ะ ถ้าเผื่อไม่ดีไม่กล้ามา วรายุฑไม่เคยถูกด่าอะไรเลย ก็อย่าให้โดนด่าแล้วกัน
เค อันนี้ เควี
K เค วี K คือไก่ V คือวรายุฑ
อ่า
ไก่วรายุฑเซรั่ม ไก่วราเซรั่ม เห็นไหมคะ
พิพิศนา Heart Serum
ปริศนาคือเรื่องจากอ่าละครเรื่องปริศนา
อ่า
มันปริศนาแห่งความงาม
อ่า
พอใช้อันนี้มันไขปริศนาทุกอย่าง
ครับ ก็บีบ
อ่าบีบ
ปึ๊บ
แล้วก็ทา
อ่า
วูดดี้ลองดูสิ
แล้วก็ทาทา
เออ ทาได้เลย
โอ้กลิ่นหอม
อ่า มันจะหอมเบาๆนี่นี่หน้าคุณใสกระจ่างขึ้นมาจริงๆ
เออ แล้วมันซึมเร็วมากเลยทุกคน
มีเงาหน้าเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาจริงๆ เอากล้องจับหน่อยดิคะเอาจริงๆจริงๆ
โอ้โห นี่ทุกคนภายในสามวิหน้าเปลี่ยน ต่อสายไหม
เอาไหมคะ
ต่อสายอะไก่
อยากรู้ไหมเอามา อย่าทำให้กูหน้าแตกนะมึง
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ผมวู้ดดี้นะครับ
ครับอยู่ที่ครับสวัสดีครับ
คุณเราทำไมเราไม่ได้เจอกันนานมากเลย
ใช่ครับพี่
คุณหายทำไมคุณหายไปจากวงโคจรของชีวิตผม ผมแบบว่า พอพออาไก่พูดถึงคุณแล้วผมแบบว่า โอ้โห คิดถึงมาก คิดถึงมาก เมื่อกี้เมาส์ถึงเนี่ย เออ
ครับ
โอ้ แล้วเราแล้วเป็นเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับ
สบายดีครับพี่สบายดีครับ
เมื่อไหร่เราจะได้เจอเมื่อแต่ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย อยู่กรุงเทพปะ
อยู่กรุงเทพครับผมเผอิญแต่ว่าก็ไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยครับ
เออ
ไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพเท่าไหร่
และแล้วไม่มีอะไรโคจรมาเจอกันเลยอ่ะ เออ
ก็ถ้าพี่วู้ดดี้ชวนผมไปออกรายการผมก็คงได้เจอกันนะครับ
<laughs> แต่อยากจะขอบคุณคุณนะ เพราะว่าฟังดูแล้วแบบ คุณได้เป็นเพื่อนดูแลกันและกันในช่วงที่ผ่านมาขอบคุณที่รักในอาของเรา และดูแลเขาอย่างดี แล้วก็แล้วก็แล้วก็ดีใจที่ที่ที่ได้เติมเต็มซึ่งกันและกันฟังและซึ้งมากเลย ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวหวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับน้อง
ดีใจเช่นกันครับที่ได้คุยกับพี่วู้ดดี้นะครับ
เออ นะครับ ก็ขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับ เพราะว่าคุณก็ยังเหมือนเดิม ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้วที่เราเจอกัน คุณรู้ไหมเรารู้จักกัน ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช่ใช่ครับนานมากเลยครับพี่พี่วู้ดดี้ครับ
โอ้
พี่ไก่เขาก็เป็นคนที่เอ่อ nice ครับน่ารักใครอยู่ใกล้ก็ต้องหลงรักนะครับผมพูดง่าย
โอ้ย บิดเป็น บิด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 เป็นแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยเลยตอนนี้ คุณเห็นแฟนเขาคนคุณเห็นแฟนคนเกาหลีของเขาหรือยัง
เห็นครับผมเห็นเห็นเห็นในข่าวครับผม
โอ้นี่
โอ้โหพี่ไก่นี่ in trend ครับ in trend
คนหลงรัก
LGBTQ ให้แต่งงานกันแล้วคุณจะแต่งงานกันไหมล่ะ
ก็ ถ้าพี่ไก่มาขอก็ไม่มีปัญหาแล้ว
อุ้ย ก็ น้องน้องปีหน้าปีหน้าพี่จะแต่งงานก็แต่งพร้อมกันไหมหรือยังไงดี
สองคู่เลยไหมล่ะ
อ๋อ งั้นให้พี่วู้ดดี้นำไปก่อน
<laughs> บ้านนี้นะ
เห็นไหม
อืมเป็นสุภาพบุรุษนี่แหละโอ
สุภาพบุรุษจริงๆ
้